รีวิวน้ำถุงเซเว่นนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำแข็ง 900 วอน แกะก่อนนะคะน้ำแข็ง น้ำแข็งหลอด อันนี้จะเป็นน้ำแอปเปิ้ลองุ่นเคียวโฮนะคะ มันบอกว่า 0 แคลอรี่ค่ะ ใช่ น้ำแข็ง 0 แคลอรี่ อ๋อ หรือว่าจะตัดปากตรงนี้ก็ได้ จะได้เทง่ายๆ หอมมาก ลองดู อู้ หมดแก้ว หมดแก้ว อันนี้ 320 ml ค่ะ ชิมกันนะคะ ปิดฝา น้ำซองนะคะ หวานนะ ชื่น